ตัวที่สามแล้วครับนี่ครับ เหมยสูตรนี้แน่นอนครับกะปิตากุ้ง เอาครับของแท้
อ๋อนี่บ่จะกูขยายงานจะตัว มาดูมา
ตัวผู้
มาดูมา เย่
เลย เริ่มเริ่มยกกองเริ่มเริ่มยกกองเริ่มเริ่ม เส้น เส้นเส้นก็สีขาวไทยได้เลยเริ่ม
นี่บ่จะกูขยายไปไงมึงเถอะ
เส้นก็สีขาวไทยเลย
ไอ้แล้วกูมันมีได้เด้
สวัสดีครับวันนี้พบเจอกับทีมงานปลาวอดนะครับ นี่ครับอานเตี้ยนะครับวันนี้ วันนี้เราเจอกันที่เพชรบุรีนะครับ ลองดูหมายเขื่อนยังวะ
คืออะไร
เขื่อนแม่ประจันนะครับ
แม่ประจัน
ลองดูครับ เดี๋ยวเราตั้งเบ็ดกันก่อนนะครับ ลองมาดูนะครับว่าหมายนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ทีมงานปลาวอดเมืองน่านนะครับ นำทีมโดย อาจารย์เตี้ยนะครับ ครับชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานจัดการ เบ็ดก่อนนะครับหมายใหม่นะครับหมายนี้เรายังไม่มีนี่เลยนะครับยังไม่รู้ที่เลยนะครับ วันนี้มาเที่ยวหมายใหม่นะครับ
ต่อแล้วกลางนี่นะ ป้านี่จะถึงสุดตรง งาไทยหนังเรื่องเลยเดี๋ยวตัว
อืมโอ้หายออกไหมหมดนึง
ฮะ
นี่ก็ใส่เตียวอยู่นี่เส้น
เฮีย
บอนี่กั้งให้
การเหี่ยวแล้วก็
การอยู่ในรถมันจะกะ
เออ
อยู่ที่แคบนั่นแหละออกไปเนี่ยแจ้ม
เอาไปพอแล้วมีอ๋อ เอาหูฟังบัตต้องบดีกันนี่
นะ ใจนะของนี่ ของลูก
คุย
แซมตะกี้ความไปโม่งแน่ที่ป่ามันกินน่ะ <coughs> ควางไปแน่อยู่งั้นแล้วก็
อีไปไป งาไทยทางหนัง
ต้มมัน ต้มแน่นั่นเนาะ
หาสะสมอายุซื้อ ใส่ละกันไอ้นั่นซื้อกูฮักไปอันหนึ่ง กาเสียงกาสองอันนั่นสามพันปลายแล้วใช่ไหมเนาะปลายฮักทำอายุ โอ้โหยัง
มาแซม เอามา
ฮักเป็นกูเลยนะเอาปลาขึ้นนี่อายุแผะ ชมอาจารย์เตี้ยของเรานะครับ
เฮ้ย มาเก่งแต่ว่ากินมาดูล้อนึงเนาะ
ถึงแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เปลี่ยนแชมป์ครับอืม
เวิร์น
ครับ
ตะกี้ ตะกี้มาเดินอยู่รอบ
นี่เราโดก็นี่เรามันปังจริงทั้งจริงอ่ะขายเท่ากัน
คิดเบ็ดแบบเสียงกับยกตั้งไปล่ะ
ของอารามมาเลย เนี่ยกับบ้านเลยนี่
กำมังครับผม
กับบ้าน
โอเคครับ
ไม่เสียวเว้ย นี่ลอกรุ่นนี้
หูละ
โอเค
คือเลยเสียเตี้ย โอ้
อันนี้ได้ผงอันนี้ลงกำเดียวครึ่ง เหมยแต่ง
พอต่อมันลาก
เอาละลายเลยเอา หัวอาหารปลาเนี่ยเตี้ยละลายยำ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 แล้วก็ปั้นปั้นใส่หันเลย
ใช่มันดึงหาสามร้อยนะฮะบอกบอกขึ้นเนี่ย
มาหาแก้มือหาแก้มือ ในของอาหารปลาดุกอยู่เนี่ย
ดึงตัวมิดแล้วเนี่ย
ลุมต้น
สาม
ขอจำด้วย
มาดึงสามร้อย เออ
สิ่งหลิวนี่มันเคยกินปลาตัวนี้เจ้ะ โอ้
เป็นไงล่ะผมเห็น
เอ้ยเริ่มเริ่มยกกล้องเริ่มเริ่มยกกล้องเต้เริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกกล้องเริ่ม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 
กุ้งก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยว เส้น
โอ้ยเดี๋ยวนะ
เส้นเส้นก้อนสีขาวท้ายได้เลยเส้น
ดูครับกุ้งสุดๆครับ
กุ้งกุลักครับ
นี่บ่ชิกุขยับยังไงมิซอ
เส้นก้อนสีขาวท้ายได้เลย
โอ้โห มันมันครับมันมัน
ไอ้แล้วกูมันมีได้เด้
นี่อ่ะ
เส้นเริ่มยกให้แล้วเถอะ
มันเล่นมันขอ
โอ้ยโอ้ย
หักหักออกเลยหักเลย
ขอน้อยนะเตี้ย
เออ พี่เล่นเห็นละ
ปั๊บ
เส้นก้อนสีขาวท้ายผมเลยเส้น เอาฝาออก
ดึงอายุ
เอาเลยครับ
เอาเสียนเบ็ดน่ะ
ดึงอาแซม
กำงกำเม็ดเลย
เบ็ดกุ้งมาจม
มิซา
อ๋อ
นี่บ่ชิกุขยับยังไงจะโดน
จำได้อ่ะ
บาดูมาโล
ตัวปู
เดี๋ยวมันดี
บาดูมาโล เจ
วงไปอยู่พี่นี่
นี่ครับกุ้งก็กินปลาก็กินนะครับเลย
เรื่องครับต่อเนื่อง
ปลากระบานครับ ปลากระมังปลากระมัง ปลากระมังครับประมาณสี่นิ้วครับสี่นิ้วห้า
รอปลาไว้ครับปั้นเหียรอครับ วางไข่ลำไข่ฮาวะหวานนั่น
ขอกันหน่อยบินข้ามห้อง
เออไม่หลากหลายนี่เนาะ
บัดนั้นคลิปนี้กายุเอาว่า ป่าอยู่นี่
ยังไงยังโมจักเดียวเดี๋ยวเอฟซีถามเป็นหมอยี่ห้อสูตรอะไรครับพี่
มัวครับไปถามโคราชแล้ว
เดี๋ยวถ้ามันหล่นลงไปคิดดาเอาไง
เฮ้ยบอกบอกจะรับบีบอกเออไปซื้อกลับมาก็ไอ้หรอ โอ้ยแอบบัตันทุกรอบฮะ มาเราโบ้แล้ว
เมื่อกี้ขวดเดี๋ยวเล่าน่ะ โอ้
มาเราโบ้แล้ว ฟ้องอันนี้ ไปซื้อไปซื้อมา
นะ นะถ้าจมหมดแล้ว มาเอาหามา
อืมอืมอืม
เบ็ดต้นนี่มีประจำ
หมูเบเนี่ยหมูหมูหมดเลยนะเบ
นี่ป่านี่ที่นี่นะ ต้นไทยอยู่ก็ต้น ป่านะครับนี่ท่านผู้ชม
นักไปนักเงาจืน ข้างปอมผงเลยไปตั้งปุ่นเนี่ยมัน
นี่แต่ปัง
พามีดนะครับ
ให้มาสองตัวแล้วก็มากุ้งนะ
หลังมันไปกุ้งถึงเมื่อคืน
โอ้ได้ตีนตังลงล่าเรียนเลยนะ มาแจกของเรา
หนูมักกล้องไงป๋านี่
จับลงมาได้หาเลย
ไม่พันควางกันเบ็ดมันนี่มันเป็นจะได้
สู้ชิเหลียวนี่บ่ได้หรอ หลายตัวเนี่ยวันนี้ชิเหลียวนี่อ่ะ
อืมมามาตั้งแล้วแต่ชิงหลิวนี่
โอ้หาหนานใช้น้องมันดิ้นได้ไหม
เอาละเอาละ
ไปเถอะแกมัน
เอาละเอาละ เอาละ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  โอ้ ให้ตายพอละ เอามาเอาเด้เอาเอาเอา
พอลาได้อยู่แล้ว
มาเยอะ
ถอดได้ถอด
ท่อแท้และสิ้นหวังเลยที่นี่นะ แล้วก็พันมิตร
นี่นะครับ ญาติใหญ่อะนี่นะ
ลืมเขาเจ้า
ประมาณสองนิ้วอ่ะ
เริ่มสอบกับสังขออ่ะยกไปสำรวจกันแล้วนะ
นี่ครับ
เด็ดสมองนี่ครับ
สองชั่วโมง
มาได้สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะกลับแล้วครับ
กุ้งสามป่าสาว
กุ้งตัวแรก ไว้เหมือนครับสีผอมมาแล้วเนาะ น้อยลงน้อยลง
ไม่ได้กินหยังแล้ว
ไอ้มันมีกุ้งนี่ว่ะเดี๋ยวห้าว่าที่ซื้อที่ดักกุ้งมาดักดีกว่านะ
ปาดโถโยเดี๋ยวสิตีดักกุ้งมาดักกุ้งอ่ะพอตัวกุ้ง
แก้วละ
ต้นเอากระเป๋าโดนหน้ารถห้ามต้น อืม